ครับวันนี้เราก็มีเมนูมานำเสนอนะครับ เป็นหมูสวรรค์ หมูหวาน หมูแผ่น ก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ครับ อันนี้ก็คือวัตถุดิบของเรานะครับ เป็นหมูสันนอกนะครับ หมูสัน วันนี้เราจะใช้หมูสันนอกล้วนๆนะครับ อันนี้ก็ใช้สิบกิโลนะครับ ทำหมูสวรรค์นะครับ หรือหมูแผ่นหมูหวาน แต่นี่เป็นสูตรลูกผักชีนะครับ แล้วก็มาดูวิธีการแล่หมูนะครับ หมูเราจะแล่มาเป็นแผ่นให้สวยเลยนะครับ วิธีการแล่ให้ง่ายให้แช่เย็นให้หมูแข็งตัวสักหน่อยนะครับ เวลาแล่จะแล่ง่ายครับ หมูจะไม่นิ่มปิ้นไปปิ้นมานะครับ นี่เรามาดูหมูที่แล่นะ จะได้ออกมาชิ้นประมาณ นี้ครับ นี่ครับ ชิ้นสวยมาก ครับ จะได้ออกขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแล่หมูจนเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวเราให้มาดูขั้นตอนต่อไปครับ นี่ครับ หมูที่เราหั่นเสร็จแล้ว ก็จะได้ออกมาชิ้นประมาณนี้นะครับ เป็นชิ้นสวยๆครับ ครับ เป็นสันนอกชิ้นที่สวย เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการ หมักเครื่องปรุงนะครับ นี้เราก็จะมาผสมเครื่องปรุงกันนะครับ อันดับแรกก็น้ำตาลทราย น้ำอ้อย เกลือ ผงชูรส แล้วก็ซอสหอย หรือน้ำมันหอยนั่นเองครับ ตามด้วยน้ำมันงา แล้วก็ซีอิ๊วขาว ลูกผักชี นี่เรา ปั่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็กวนส่วนผสมให้เข้ากัน กวนให้มันละลายครับ เราไปใส่ในหมูจะได้ เข้ากัน นี้เราก็กวนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ในหมูของเราครับ เสร็จแล้วเราก็เอาส่วนผสมทั้งหมดใส่ลงไปในหมูเลยนะครับ อันนี้เราจะหมักทีละห้ากิโลนะครับ ส่วนผสมนี้ใช้กับหมูห้ากิโล หมูที่เราแล่ไว้แล้ว เดี๋ยวเราก็คนหมูกับเครื่องปรุงให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนการหมัก เราจะคนอย่างนี้ประมาณสัก ยี่สิบ นาที เพื่อให้เครื่องปรุงเข้าในเนื้อนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเข้าพักไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืน พรุ่งนี้เราก็จะทำการตากครับ อันนี้ก็ผ่านไปประมาณสิบนาทีแล้ว หมูของเราก็เริ่มจะเข้าเนื้อแล้วครับ สีเริ่มเปลี่ยนแล้ว น้ำตาลเริ่มละลายแล้ว นี่เริ่มก็เลย เดี๋ยวเราก็จะคนอีกสักสิบนาที ทีนี้เราก็จะเข้าตู้เย็นทิ้งไว้หนึ่งคืนครับ หลังจากเราหมักไว้หนึ่งคืน เราก็เอาออกมาตากนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนการตาก แล้วก็ใส่ตะแกรงตาก เตรียมจะตากแดด ถ้าแดดแรงๆก็ตากสองชั่วโมง แล้วก็เอามาพลิกด้านทีนึงนะครับ ก็ประมาณสี่ชั่วโมงก็ใช้ได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับแดดเหมือนกันนะครับ แดดแรงหรือไม่แรงครับ นี่เราก็เรียงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการตากเลยนะครับ หลังจากตากแดดได้สองชั่วโมง เราก็เอามากลับด้านนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตากอีกสองชั่วโมง ก็ใช้ได้ ก็แพ็คใส่ถุง ส่งลูกค้า แล้วก็เก็บไปทอด นี้เราครบสองรอบแล้วนะครับ แล้วก็มาเก็บกันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย หมูสวรรค์หรือหมูหวานหมูแผ่นนะครับ ที่เหลือก็เป็นขั้นตอนการทอด การทอดนี่เราจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ไว้แต่ละคนก็ไปทอดกินกันเองนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนำเสนอเมนูใหม่ๆต่อไปนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ นี่เป็นสูตรลูกผักชี